แข็งแรงค่ะ บางทีละแห้งแล้วบางทีละกระโดดซอยกัน <laughs> เออบางทีละ
โอ้ โอ้
อ่ะหนึ่งคือสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของหรือว่าครอบครัวจั่งซี้นะคะ คนรอบข้างเราก็ได้กินนำเราไปนำ
โอ้ยละบุญเอ้ยละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มันมวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสาน ยุคใหม่มาแล้วครับ นี่พามาเบิ่งฟาร์มกบ ผู้จัดการเลี้ยงกบครับนะครับ นั่งอยู่ท่ามกลางฝูงกบครับนะครับ
ถ้าจูบนี่สิเป็นอัน องค์ชายอยู่ <laughs> เจ้าชายอยู่บ่
เจ้าชายกบ
เออ นี่
<laughs>
เดียว
เอาผู้จัดการครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กบหลายแห้งเนาะครับ
เป็นจั่งใดคะลูกๆเลยค่ะนี่
เอ้
เด็กๆนะคะนี่เด็กๆ
ย ครับ แตกสวดๆเลยครับพี่น้อง
<laughs> ค่ะเป็นจั่งใด คุ้นบ่ค่ะ
คุณน่ะ
ดึงแรง
โอ้ เลี้ยงโดนแล้วบ่นี่ครับ
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งแค่นั้นเอง
แม่นเดือนหนึ่งเต็มๆค่ะ
โอ้ จักโตนี่ครับบ่อนี่
สี่ร้อยค่ะ สี่ร้อยตัว
สี่ร้อยตัว
จ้ะ
โอ้โห แบบหลายเลยนะครับพี่น้อง
ตอนแรกดีนะบ่ลงหลายกว่าหั้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกเพิ่นตัวน้อยๆแม่นบ่คิดว่าตัวน้อยๆเอามาลงหลายๆนี่คือสิเป็นตาเบิ่งแรงนะคะ
ครับ
แต่ว่าดีแล้วค่ะ ที่ลงแค่สี่ร้อยนี่แค่นี้ก็รู้สึกว่ากำลังงามกำลังพอดีเลยจ้ะ จัดการง่ายพร้อม บ่แออัดก็บ่แย่งอาหารกันนั่นนะค่ะก็ทั่วถึง
อืม กบพันธุ์หยังครับเนี่ย
เป็นกบนาค่ะ
กบนา
ค่ะแม่น
โอ้
เพราะว่าคนแถวบ้านเรานี่ ถ้าถามว่าให้มักกินกบหยังก็จะ มีแต่คนว่ากบนาจั่งซี้นะค่ะ ถ้าเราจะเลี้ยงหยังก็ต้องเบิ่งว่าพื้นที่เราเขามักกินจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ เออบางทีล่ะกระโดดสวบมือแหม
อืม พูดแห้งเนาะครับ
คุ้นแรงค่ะบางทีล่ะลงมานั่งนำก็
อื้อ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
พากันมาหา
เลี้ยงได้เดือน เดือนหนึ่ง
ค่ะ เดือนเดียว
ครับ ตอนซื้อมาตัวใหญ่ส่ำใดครับ
นี่ค่ะ ตัวส่ำนิ้วโป้งนี่ค่ะซื้อมาตัวละบาทค่ะบ่าวนิว
อายุประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ
โอ้ เอามาปล่อยอยู่นี่อีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ป๊าด กบสองเดือนนะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย
บางทีล่ะค่ะ
พู้นน่ะครับ
บางเทื่อขี่กันสามตัวสี่ตัวก็มีค่ะ
โอ้
บางทีเอามาจอบมือ
อันนี้เป็นบ่อ บ่อดินเนาะครับเนาะ
บ่อดินค่ะนี่ค่ะส่ำนี่
เลี้ยงกบในบ่อดินใช้น้ำส่ำใดครับ
นี่ค่ะหลังฝ่ามือเลยค่ะ
ท่วมหลังมือนี่
แม่น
ประมาณห้าเซน
ค่ะ ประมาณนี้
โอ้ น้ำอิหยังครับน้ำบาดาลบ่นี่
น้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาลนะครับพี่น้องนะน้ำบาดาลบ่อดินได้ปูพะยางอยู่บ่ครับนี่
ค่ะ บ่ค่ะ ถ้าปูผ้ายางนี่จะจัดการยากค่ะ จะมีกลิ่น เพราะว่าเทิงหัวอาหาร เทิงเยี่ยว เทิงขี้เพิ่นจั่งซี้นะค่ะเราก็ต้องปล่อยตลอด
ครับ
แต่ว่านี่เป็นระบบแบบว่า ระบบนี่จัดการง่ายแรงค่ะ เลี้ยงในบ่อดินจะเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราจะ นี่ค่ะ ก็จะมีพืชมีหยังจั่งซี้นะค่ะ ไว้ในน้ำจั่งซี้นะ มันก็จะบ่ค่อยมีกลิ่น เราเลียนแบบธรรมชาติเนาะ
โอ้
บางทีละกระโดดใส่
คุ้นแห้งครับคุ้นแห้ง
คุ้นแรงค่ะ
ตัวบักใหญ่
พี้อยู่ในพี้ นี่เราก็จะเอากระเบื้องนะคะ มางุมงุมไว้ เพิ่นก็จะมักไปซ่อนในหั้นจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ยามกินอาหารเพิ่นก็จะออกมาจั่งซี้
ให้อยู่ตามธรรมชาติเลยเนาะพุ่นน่ะ
แม่นค่ะ อันนี้บ่อสองบ่อนี่ก็จะอยู่ใต้ตารางเถียงนะคะ ก็แปลว่าเราก็เป็นการใช้พื้นที่เนาะให้เกิดประโยชน์ ไคกว่าเราสิปล่อยโล่งไว้จั่งซี้นะค่ะ ก็มาเบิ่งพื้นที่ว่าเราจะเฮ็ดหยังได้แหน่จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็คิดออกมาอย่างเดียวว่ากบแน่นอน <laughs>
กบมาเลี้ยงใต้ตารางเถียง
แม่นค่ะ
แต่เฮ็ดได้ยามฝนตกสินอนหลับบ่
อั่น คนเขานอนอยู่นี่เขาว่าเขาหลับดีพู้นเดะค่ะ เขาว่ามีคนกล่อมเขาว่า <laughs>
<laughs> สิว่าอ้อบอ้อบอ้อบอยู่จนแจ้ง
เขาว่ามีคนกล่อมแหม
<laughs> ครับ
แล้วแต่ก็เออบางทีล่ะ
กบ กบบักหลายหนึ่งครับพี่น้องพุ่นโอ้ย
กบกัดมือบางทีล่ะค่ะ
คุ้นแห้งนะครับเด้อ
แทนที่สิหนีเนาะค่ะแม่นบ่
ให้อาหารอิหยังนี่ครับ
ให้ ก็ให้อาหารกบโดยตรงเลยค่ะ
ครับอาหารกบโดยตรง
แม่นค่ะ
เอามันดีกว่าอาหารอั่นปลาดุกจั่งใด
ก็คือมันก็ได้โดยตรงเลยอะนะคะ โปรตีนเพิ่นก็จะสูงกว่าจั่งซี้นะค่ะ สมมุติว่าอาหาร สมมุติว่าเราเลี้ยงปลาดุกเราก็คิดว่าให้อาหารปลาดุกก็จะดีกว่าจั่งซี้นะค่ะ แต่เราเลี้ยงกบให้อาหารกบจั่งซี้ล่ะ ก็จะดีกว่า ก็จะใหญ่เร็วจั่งซี้นะค่ะ
อืมครับเฉพาะเจาะจงเลย
แม่นค่ะ
อืม
แบบนี้จะดีกว่า
อาหารกบนี่โปรตีนจะหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์พู้นเด้อครับเด้อในขณะที่อาหารปลานี่ยี่สิบกว่า
ค่ะ
ครับพู้นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่ง
แข็งแรงค่ะ บางทีล่ะแรงหลาย บางทีล่ะกระโดดช่วยกัน
โอ้ โอ
เออบางทีล่ะ
้ กบกบหลาย
อืม
เอาที่แรกเลี้ยงนี่ตั้งใจว่าสิเลี้ยงไว้จั่งใดครับ
อันดับแรกเลยคือเลี้ยงไว้กินค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านก็มักกินกบจั่งซี้นะ แม่เพิ่นก็มัก พ่อก็มักจั่งซี้นะค่ะ บัดนี้ก็ที่สองนี่ก็คือเลี้ยงไว้คิดว่าเอาไว้ให้ลูกให้เต้าเบิ่ง เพราะว่าถ้าสิให้เพิ่นไปขุดเบิ่งนำไร่นำนานี่คือสิบ่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะค่ะ มันหายาก
ครับ
ค่ะ
โอ้ตามธรรมชาตินี่หาน้อยแล้ว
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
แทบจะบ่มีแล้วค่ะ ลองไปขุดกำปูเบิ่งเบิดมื้อก็จักสิได้จักโตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เบิ่งติล่ะค่ะ <laughs>
โอ้ คุ้นแรงครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
แทนที่สิย้านเบิ่งติล่ะ
จับเล่น เนาะ
แทนที่สิย้านเราจั่งซี้ค่ะ
ถ้าถ้าคือมื้อใดบ่มีอาหารอีหลีนี่มาเอานี่ง่ายง่ายเลย
แม่นค่ะ
โอ้ โอ้แต่ว่าคุ้นปานนี้กล้ากินเพิ่นบ่นี่ครับ
มื้อ อืม มื้อนั้นเพิ่น อั่น มีคนโทรมาว่าจะขอเหมาเบิดบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ขายอะนะค่ะ
โอ้ นี่เลี้ยงมาแค่เดือนกว่านี่เขาเจ้ามาโทรมาขอซื้อแล้ว
ค่ะ โทรมาขอซื้อแล้ว แต่ว่าก็บ่ขาย ลางคนก็เข้ามาซื้อฮอดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็แบ่งปันไปสามสี่ตัว อยากกินก็เอาให้จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าให้ขายก็บ่ทันอยากขายอะนะค่ะ
เออ
ออนซอน
ออนซอนแรงนะครับเด้อ
ค่ะ
เอาเวลาเปลี่ยนน้ำเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
เปิดน้ำใส่เลยค่ะ เอาสายยางมาเปิดน้ำใส่ให้เพิ่นโดนกับนี่นะคะ โดนกับกระเบื้อง แล้วก็จะมีระบบน้ำไหลออกอยู่หั้นนะคะ เวลาฝนตกช่วงหน้าฝนนี่เราบ่ได้
อ๋อ
บ่ได้เปลี่ยนน้ำยากเลยค่ะ เพิ่นฝนลงมาจั่งซี้น้ำก็จะไหลออกไป น้ำเก่าเพิ่นก็จะไหลไหลออกไปจั่งซี้นะค่ะ
อืม
ค่ะ เวลาเราเปิด
เฮ็ด
เอ่อ สายยางก็พยายามเปิดอยู่มุมนี้นะคะ มันก็จะได้ไล่น้ำเก่าออกไปทางพู้นจั่งซี้ เพราะว่าท่อจะอยู่ทางพู้นนะค่ะ
โอ้ ครับ ใช้ระบบเติมน้ำ
ค่ะ เดี๋ยวกบกัด
จักมื้อ จักมื้อเติมเทื่อหนึ่งครับ
อ่า ต้องท่าเบิ่งนำค่ะ เพราะว่า เอ่อ เบิ่งตามสภาพน้ำอะนะค่ะ บางมื้อก็ ลางเทื่อก็สามมื้อ ลางเทื่อก็สองมื้อ ถ้าขี้หลายเหี่ยวหลายจั่งซี้ก็ได้เปลี่ยนน้ำไวแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ผักนี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย เขียวดีแรงเนาะครับ
เขียวแรงค่ะ
<laughs>
ได้กินนี่ค่ะ ผักพายก็กินในนี้ ผักบุ้งก็กินในนี้ค่ะเบิ่งติล่ะ
ครับ
บ่าวนิว
โอ้ คุ้นแรง
บ่ได้ย้านอิหยังเราเลย บ่ได้คิดว่าเราจะจับไปกินอิหยังเลยเดะ
ครับ
มานั่งเฝ้าจั่งซี้เด้อค่ะ
โอ
เนี่ย
้
เจ้าชายกบเดะนี่
อยู่นำกันเลยนะครับเด้อ เอาทั้งหมดเลี้ยงจักบ่อครับ
เอ่อ เราจะ อยู่นี่เราจะเลี้ยงอยู่ เอ่อ สามค่ะ แต่ว่าอีกบ่อหนึ่งนี่คือ เบิ่งติล่ะ บ่อหนึ่งจะเป็น เอ่อ กระชังน้ำค่ะ กระชังน้ำนี่จะจัดการได้ง่ายแรง บ่ได้เปลี่ยนน้ำอิหยังยากเลยนะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้ในน้ำเลย แล้วก็ เอ่อ แบบที่สองก็คือนี่ค่ะ เลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติจั่งซี้นะค่ะ ก็จะมีสองบ่อ บ่อนั้นห้าร้อยตัวนะคะ บ่อนี้สี่ร้อยตัว
ครับ
ค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เอ่อ ในกระชังนี่เพิ่นจะใหญ่บ่ทัน ใหญ่แบบบ่ เขาเอิ้นหยังล่ะ ใหญ่บ่ไวส่ำในบ่อดินน่ะนะค่ะ บ่อดินนี่สังเกตได้เลย เปรียบเทียบกันได้เลยว่าบ่อดินนี่จะใหญ่สมบูรณ์อวบค่ะ
บ่อดินนี่ใหญ่ไว
ค่ะ
ครับผม โอ้ แต่ในกระชังนี่บ่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ต้องเติมน้ำ
ค่ะ บ่ต้อง บ่ได้ยากเลย แค่เช้าก็ไปให้อาหาร แลงให้อาหารจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้เบิ่งยากเลย แต่ว่าบางที <laughs> ก็จะมีแต่แค่นี่ค่ะ ระบบน้ำอยู่นี่ก็จะแบบว่าได้เปลี่ยนน้ำแหน่จั่งซี้นะค่ะ
โอ้ คุ้นแรงเด้อครับพี่น้องเด้อ พู้นน่ะครับ
บ่ได้ย้านเลย เบิ่งติล่ะ เบิ่งเอ้า
กบ งามงามครับ มีแต่ตัวงามงาม สรุปแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเด้อ นี่ครับ
ค่ะ
เลี้ยงง่ายนะครับ อ่า เดี๋ยวสุดท้ายครับ เอาให้ผู้จัดการฝากหยังถึงพี่น้องเกษตรกรเราแหน่ครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบ
ค่ะ
การเฮ็ดเกษตร
ก็เอารวมรวมเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดอิหยังก็อย่าพึ่งไปคิดว่าต้องขายได้เท่าใดจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาเงินวางไว้ที่หนึ่งจั่งซี้ มันจะมีแต่ความแบบว่ากดดัน เฮ็ดหยังก็กดดัน ย้านแต่บ่ได้ ย้านแต่บ่ได้จั่งซี้นะค่ะ ก็อยากให้คิดว่าหนึ่งคือสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของหรือว่าครอบครัวจั่งซี้นะค่ะ คนรอบข้างเราก็ได้กินนำเราไปนำ ก็คือจั่งซี้นะค่ะ ถึงเราบ่ บ่ได้ขายจั่งซี้ อย่างน้อยครอบครัวเราก็ได้ซื้อน้อยลงจั่งซี้นะค่ะ แม่นบ่คะ <laughs> เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิเหยียบ
บ่ได้ซื้อก็ประหยัดค่าอาหาร
ค่ะ อย่างน้อยเราก็บ่ได้ซื้อทุกบาททุกสตางค์จั่งซี้นะค่ะ คือ อ่า สมมุติว่าเราเลี้ยงกบเลี้ยงปลา บักหอย ปลาไหล ปลาเราก็เลี้ยงแบบส่ำมาปีหั้นนะค่ะ อยู่นี่ ถ้าได้ซื้ออีหลีก็คือสิมีแต่หมู ถ้าไผอยากกินเนื้อก็เนื้อจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ไก่เราก็มี ไข่เราก็มีจั่งซี้นะค่ะ ถามว่าเราได้ซื้อหยังแหน่แต่ละมื้อก็คงจะมีแต่พวก เอ่อ ชูรส น้ำปลาจั่งซี้นะค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ชูรสน้ำปลากับแนวแก้
ค่ะ ถ้าปลูกได้ก็สิปลูกอยู่น้ำปลา ชูรส <laughs> แนวแก้
<laughs>
<laughs>
เอา เอา โอเคครับ พี่น้องเด้อ ไปลองเลี้ยงเบิ่งครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย อันนี้ถ้าสิขายก็ขายได้เด้อครับ แต่เพิ่นบ่ขายเด้อครับเด้อ เลี้ยงง่ายขายได้นะครับ เป็นแหล่งอาหารก็ได้เนาะ
ค่ะ
เป็นแหล่งอาหารก็ดี ขายก็ดีนะครับ พี่น้องไปลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ ใช้พื้นที่ก็บ่หลายเด้อครับนี่เด้อ พื้นที่น้อยน้อยครับ อ่า สนใจอยู่ครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการ ไผก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ที่เพจเพิ่นนะครับเด้อ ผจก.แว๋คนสวยหรือช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับผู้จัดการครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ่มีเวียกหยังนั่งเล่นกับกบบัด